นี่ นี่ผับเราหรือสวนสัตว์เนี่ย
อันนี้มองมองดูไม่แน่ใจเป็นกระเทยหรือเป็นกระสือกันแน่ครับเนี่ย
อ่ะ โต๊ะนั้นเขาสั่งเพิ่มอ่ะ
ครับผม
ไปไปเสิร์ฟเขา เออไม่จำเป็นไม่ต้องเต้นมึงอยู่ในกรงเลยนะมึงอะ แป้งแป้งไปไปเต้นดิ ลองโยกโยกอะไรก็ได้
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เออ ตีมาตีมาตีมาเอาโยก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  โทรบอกเมียกูขอกลับบ้านแป๊บเดียว
นี่นี่นี่แป้งคราวนี้ไม่ต้องเต้นกับเสาแล้ว เดี๋ยวพี่เป็นเสาให้
เอาเอาเป็นสาวเป็นสาวเป็นสาวเลย
เป็นเสาเป็นเสามาแป้งมามาสักเพลงสักเพลง
ไม่คิดจะเปลี่ยนเลยเหรอ
ไม่
พร้อมมามามา กูนึกแล้ว ว่าแล้วทำไมเหม็นขี้ข้างข่าว
เฮียไปทำลายเขาทำไม
เสียผมเคยหน้าเสียที่ไหนเนี่ย
เห็นไลฟ์สดอยู่ตลอดอะ เอ้ย เออกำลังเล่นละครอยู่มันเล่นแก๊ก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 
เสีย อย่าเล่น ไอ้นี่
เออพี่ช่วยบอกมาหน่อยดิ
เล่นเป็นเด็กเชียว
เฮ้ย เออ มีเรื่องให้รบกวนหน่อย
เอาพูดมาพูดมาพูดมา
พี่เปิดค่าย
ค่ายมวยเหรอ
ค่ายลูกเสือ
แสดงว่าไม่มีลูกเสือไปเข้าค่ายนี่
ไม่มีสิว่างอยู่มาสองปีแล้ว
โอ้ย เปลี่ยนค่ายเปลี่ยนค่ายจะไปทำค่ายลูกเสือเลย
ทำค่ายอะไรดีวะ
ลูกเสือมีเดี๋ยวมีปัญหา
เอารู้ได้ไง
เปิดค่ายแล้วมีปัญหา
มีมี
เออ
อ้าวมีปัญหาก็ต้องทายดิ
ปัญหา
เอาถ่ายได้เลย
ปลาอะไรเป็นตุ๊ด
ปลา
ฮะ
ปลาปลาชน
ผิด
ปลาอะไรอะ
ปลาสวาย
ปลาอะไรมีรถถัง ปลาอะไร ปลาอะไรมีรถถัง
พี่คิดให้ดีนะ
เฮ้ยกูกูกล้าเล่น ปลาอะไรมีรถถัง
เอ๊ะ
ชัวร์หรือเปล่าพี่
ชัวร์ชัวร์ปลาอะไรมีรถถังขอมึงตอบกูจะเล่น
ปลาปลาอะไรไม่รู้ถัง
อ่า
เอ๊
เขาชอบมาวันศุกร์เปล่าวะ
ฮะ ฮะ มาวันจันทร์
มาวันจันทร์เหรอ
ปลา ยอมยอม
ยอมแล้ว
ยอม
แต่มึงรู้แล้วสิเปลี่ยนใหม่แล้วกัน เปลี่ยนใหม่แต่มึงรู้แล้วปลาอะไรใส่นาฬิกา
ว้าย ปลาโอ้ย ไม่ไปไหนจากปลาแรกเลย
ไม่เอาไม่เล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วมาคู่กันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ้าวไม่ได้ต้องใจเย็น